ผมสวัสดีครับวันนี้ตอนเช้านะครับผมเป็นวันหยุดวันนี้ไม่ลงโอนะครับ เดี๋ยวมารีวิว คนไทยในไต้หวันนะครับที่เขาอยู่นานแล้ว 7-8 ปีนะครับเขาเหลือตังค์เก็บเยอะนะครับผมเงินเดือน รวมโอทีแล้วได้ 5-6 หมื่นนะครับผมว่าเขากินอะไรกันนะครับตอนเช้านะครับผม โอ้ นายยัน
โอ้มากินไข่
กิน ทำอะไรกิน
นี่แหละอาหารหลัก
โอ้ทอดไข่นะครับผมอาหารหลักนะครับผมเงินเดือน 5-6 หมื่นนะครับนี่นะครับผม
สาวไข่ทอดกลางวันไข่ต้มครับ
นี่
สาวไข่ทอดกลางวันไข่ต้มครับ
อะไรต้อง กับส้มตำนะครับผมประมาณนี้นะครับผม นี่จะเป็นตู้เย็นนะครับผมที่ลงนะเขามีไว้ให้แช่ของนะครับผม นี่ครับผมเต็มนะครับผม ทุกตู้นะครับผมจะสั่งของซื้อของมาไว้นะครับผม อันนี้จะเป็นห้องอาหารนะครับที่เขาทำให้นะครับผม โอ้ขนมเมื่อคืนยังเหลือ
เหลืออยู่
ผม <laughs> ผมยังจะถือไปนู่นนะไปกินตกปลาด้วยนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ไต้หวันไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดนะครับผม
สบายหากินง่าย
<laughs>
ใส่แห้งเลย เป็นไงหอม
ไข่มันแพ็คก็เลยไข่ตัวนี้นะไข่ตัวสีขาวอ่ะ
120
แพ็ค 120
โอ้ 60 บาท แพ็ค60 บาทไป6 บาท
อ๋อใบละ6 บาท ตัวที่ผมซื้อตัวนั้นมันเท่าไหร่วะ มัน90ป่ะ ตัวเป็นไข่ไก่อ่ะ อันนั้นไม่รู้กี่ลูกอ่ะ10 ลูกบ่หรือเท่าไหร่
ที่ถูกที่กันนั่นแหละ ไข่ไก่แพงกว่าไข่เป็ดกันไง
ไข่ไก่แพงกว่าไข่เป็ด อยู่บ้านเราไม่ใช่ไข่เป็ดแพงกว่า
บ้านเราไข่เป็ดแพงกว่า
นี่ไข่ไก่แพงกว่า ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอะไรให้ชมไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้จะเป็นพวก มะกรูด ข่าตะไคร้ตากแห้งนะครับผมเอามาจากไทยเรานะครับผม
ตรงขึ้นเครื่องบินมาโดยตรง
เป็นหน่อไม้
จากไทยแลนด์
นี่ ฝากมาจากไทยแลนด์โดยตรงนะครับผม ตอนนี้หน้าพริกป่นน่าจะเข้าไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเขาตรวจพบสารอะไรในประเทศเขาเนี่ยแหละเขาก็เลยห้ามพริกป่นเข้ามาเลยนะครับ นี่จะเป็นเครื่องปรุงนะครับผมเครื่องปรุงของแต่ละคนนะอันนี้ของผมอยู่ข้างล่างนะครับผม ไอ้ พริกเผา ขนาดใหญ่เลยนะครับผม โอ้ชูรสอ่ะ เดี๋ยวเติมชูรสก่อน ชูรสหัวใหญ่อ่ะ
นี่ เขากำนี่เขากำนี่
สะดวกสบายนะครับผม ของกินมีร้านไทยมาส่งนะครับผม มีร้านไทยมาส่งนะครับของกิน
แล้วของกินหากินง่ายครับไต้หวันก็มีครับสามแม่ครัว
<laughs> โอ้เดี๋ยวจะไปถ่ายนายันรีวิวขนมเรื่อยๆอ่ะคือไอ้นายันแต่คนเยอะๆกล้าพูดไหมล่ะฮะ
นะ
อยู่ในตลาดแบบถ่ายในตลาดเลย
จะเป็นอย่างเนาะ จะคุยฟังเองไม่รู้เรื่องแล้ว
อยากจะถ่ายแล้วทีนี้ให้ชิมดูอ่ะว่าอันนี้รสชาติเป็นยังไงเผื่อคนเข้ามาทีหลังเขาจะได้รู้ว่าอันนี้ไม่ต้องกินอันนี้กิน ทำอะไรทำหวานหรือว่าจะกินเลยเนี่ยกินข้าวเป็นไหมอ่ะ
กินข้าวตัว
เนี่ย
ข้าวกำตัว
ครับผมหุงไว้2 วันแล้วเต็มหม้อเลยนะ
เนี่ย
กินเนี่ยแต่หวานหุงไว้แต่หวาน
ข้าวกำตัว
อันนี้จะเป็นหม้อหุงข้าวของผมนะครับผมนี่ อันเล็กๆอะ ซื้อมา1,400นะครับผมประมาณนี้นะครับ นี่หม้อหุงข้าว1,400
ข้าวกำข้าวกำ
ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อ YouTube ใหม่อะ อานนท์คนชอบตกปลาอีสานไทยแลนด์จะเปลี่ยนเป็นอานนท์คนต่างแดนแล้ว อานนท์คนต่างแดนในไต้หวันเลยแล้ว อันนี้จะเป็น ห้องซักผ้านะครับก็มีห้องล้างจานให้เหมือนตัวนั้นนะครับผม อันนี้เครื่องซักผ้านะครับ ผงซักผ้าเขาจะมีให้นะครับผมเป็นถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยถุงละ4เดือนละ4ถุงนะครับอันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับผม ห้องนอนข้างบนนะครับเดี๋ยวฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวรีวิวให้ดูห้องนอนนะครับผมโคตรสะดวกสบายเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเวรเก็บขยะนะครับผม ที่นี่มีคนไทย8คนนะครับผม รวมทั้งตัวผมด้วยนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย สบายนะครับผม โอ้ มะเขืออันนี้มันหวานบ่ ฮะ
นะ
มะเขือเทศนี่มันหวานบ่
หวานอยู่ กินตามนี่แหละอาหารขาวครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปเป็นทำหน้าปกรีวิว โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว จะทำอันนี้ก่อนอะไรปลากระป๋องทำไมไม่ไปเอากินนะ ฮะ
นะ
อันนี้ออกมาลืมบ่
เดี๋ยวไปกินแล้วไว้กินตอนเที่ยง
สับส้มตำจะไปตกปลานะครับผม